อ่ะวันนี้ไม่พูดมากนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้นะครับก็ขอรบกวนผู้ชมทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมวันว่าเรามาเล่าเรื่องนะครับที่ผมไปฉีดวัคซีนกันเลยดีกว่านะครับก็อยากจะเล่าตั้งแต่แรกเลยนะครับแต่ว่ามันอาจจะยาวไปก็เลยจะตัดบางส่วนออกไปนะครับก็เริ่มแรกเลยนะครับคือแม่ผมเนี่ยบอกว่าให้โทรไปอ่าโทรไปขอวัคซีนนะครับของโรงพยาบาลนะครับนี่ก็โทรไปของปากช่องนานานะครับคืออยู่แถวบ้านผมนั่นแหละโทรไปปุ๊บเขาก็บอกว่าเออไหนจะโทรกลับไปนะครับที่หลังว่านัดวันไหนอะไรยังไงนะครับแล้วเขาก็โทรมานะครับพอเขาโทรมาปุ๊บผมได้วันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมนะครับก็คลิปนี้อัดวันที่ยี่สิบห้านะครับนั่นก็หมายความว่ายังไม่มีผลกระทบข้างเคียงอะไรเกิดขึ้นกับผมนะครับก็เขาโทรมาบอกว่าวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยไปฉีดวัคซีนนะเลือกได้เลยที่ไหนนะครับที่เขาใหญ่หรือว่าจะไปโรงเรียนปากช่องสองผมก็เลยบอกว่าเออจะไปที่โรงเรียนปากช่องสองแล้วกันนะครับไปสองคนนะครับผมกับแม่ฉีดสองคนนะที่นี่นะครับก่อนที่จะไปฉีดอ่ะคือมันก็จะเป็นทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมครับที่จะเกิดการเครียดนะครับเพราะว่ามีข่าวเกิดขึ้นว่าฉีดแล้วตายฉีดแล้วไม่สบายฉีดแล้วป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาตรงนะถ้ามันเกิดขึ้นแบบนั้นขึ้นอ่ะถ้ามันเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นผมคงไม่มานั่งอัดคลิปให้คุณผู้ชมดูหรอกครับเพราะฉะนั้นก็อย่าแตกตื่นนะครับจนกว่าจะได้ลองด้วยตัวเองนะครับเหมือนเวลาผมทำคลิปในช่องอย่างเงี้ยเออแบบเกมพงเกมผีถามว่ามันมีผีจริงไหมอะไรไหมก็อย่าไปเชื่อจนกว่าเราจะได้ลองด้วยตัวเองครับเหมือนที่ผมทำนะครับก็วันที่ยี่สิบสี่นะครับตัดวันที่ยี่สิบสี่เลยนะครับตื่นเช้ามาครับผมก็เริ่มเครียดแล้วคือผมก็เชื่อข่าวเหมือนพวกคุณอะไรแบบเออฉีดแล้วตายฉีดแล้วอะไรนะครับก็กินข้าวนะครับกินโจ๊กแล้วก็ออกรถไปประมาณเก้าโมงนะครับถึงที่นู่นก็สิบโมงกว่านะครับก็จะมีลงทะเบียนนะครับจะมีทั้งหมดห้า stage นะครับ stage แรกก็คือการตรวจรับเอกสารวัดอุณหภูมิอะไรให้เรียบร้อยนะครับก็ stage สองก็เหมือนจะเป็นการวัดความดันนะครับความดันนะครับ stage ที่สามก็คือซักประวัตินะครับซักประวัตินี่ก็จะเป็นพวกแบบถามว่าแพ้ยาไหมอะไรไหมอะไรอย่างนี้นะครับเขาจะวัดส่วนสูงน้ำหนักความดันแล้วก็จะถามคุณว่าคุณแพ้ยาไหมอะไรไหมจะมีเอกสารให้กรอกทุกอย่างเลยนะครับว่าคุณแพ้อะไรไหมฉีดแล้วถ้ามีอาการอย่างนี้ทำยังไงอะไรยังไงนะครับก็ผมก็ผ่านไปนะครับ stage ที่สี่นี่น่าจะเป็นซักประวัติอันนี้ผมเนี่ยพูดไปแล้วนะอันอันแรกก็คือไปถึงวัดอุณหภูมิแล้วเอกสารนะครับอันที่สองก็คือวัดความดันส่วนสูงอะไรทำนองนี้นะครับอ่าอันที่สามคือซักประวัติอันนี้คือซักประวัติอีกแบบหนึ่งนะคือสามกับสี่อ่ะมันจะคล้ายๆกันอันที่สี่คือซักประวัติแบบตรวจสอบไปอ่าส่วนอันที่สามก็คือการถามจากหมอโดยตรงอ่ะว่าเออคุณป่วยอะไรไหมอะไรไหมถ้าไม่ป่วยอะไรเขาจะเขียนว่าผ่านให้คุณนะครับในใบเอกสารนะแล้วเขาก็จะเอาไปให้คนหนึ่งใน stage ที่สี่หรือว่าขั้นตอนที่สี่เนี่ยนะครับคีย์ชื่อเข้าไปนะครับก็ผมก็ถามเขาว่าอ้าวพี่ฉีดโควิดเนี่ยฉีดไอ้วัคซีนเนี่ยซิโนแวคอันนี้ผมฉีดซิโนแวคนะฉีดมันตายจริงไหมเขาบอกว่าเออมันไม่ตายหรอกเพราะว่าก่อนที่เขาจะมาตรวจเราเนี่ยหรือว่าตรวจผมเนี่ยเขาก็ต้องฉีดมาก่อนนะครับคือทั้งหมดนั้นอ่ะบุคลากรทั้งหมดไม่รู้ว่าเกือบทั้งหมดหรือทั้งหมดนะฉีดหมดเลยนะครับฉีดหมดเลยอันนี้ผมไม่ได้ให้หน้าม้าของรัฐบาลหรืออะไรนะครับก็หลายคนก็ไม่ชอบรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมเฉยๆนะครับผมไม่สามารถพูดได้เพราะว่ามันจะกระทบเกี่ยวเรื่องงานในอนาคตนะครับเผื่อเราไปทำงานอย่างนี้นะครับก็ stage ที่ห้านะครับคือการฉีดวัคซีนนะครับเขาก็จะให้ไปทีละห้าคนห้าคนนะครับคือเข้าเข้าห้องไปห้าคนห้องไปห้าคนดังนั้นจะเป็นหอประชุมนะครับก็จะมีเก้าอี้นั่งลงกันแต่ทีเนี้ยก็จะมี เป็นมอนิเตอร์ เป็นโปรเจคเตอร์เอาเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ไม่ใช่มอนิเตอร์ เป็นโปรเจคเตอร์ฉายว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนผมได้ฉีดเสร็จแล้วก็ประมาณสิบโมงสี่สิบสองมั้งครับ ตอนตอนฉีดนะ เขาใช้นั่งปุ๊บ แล้วก็แขนเท้าเอวไว้ แขนเท้าเอว คือตอนแรกผมอยากจะบอกว่า เออ ฉีดแขนขวาได้ไหม เพราะว่าผมเป็นคนถนัดซ้ายนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้บอก เพราะว่าทุกคนนั่งเหมือนกันหมดเลย ถ้าทำคนเดียวมันจะแปลกนะครับ ก็เลยฉีดแขนซ้ายไปปุ๊บ ฉีดแขนซ้ายนะครับ ตอนก่อนเขาฉีดเขาจะเอาอะไรมาทาให้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะแอลกอฮอล์มั้งครับ แล้วก็ฉีด ถามว่าตอนฉีดเจ็บไหม มัน มันไม่เจ็บ มันไม่รู้สึกเลยครับ มันเหมือนแบบเรา เราไม่รู้ไม่รู้อ่ะ มันไม่รู้สึกอ่ะคุณผู้ชม แล้วเขาก็พลาสเตอร์แปะแปะ แล้วก็บอกไปนั่งเสร็จแล้ว เอ้า มันเร็วแท้วะคุณผู้ชม ผมมาถึงก็แบบ แป๊บเดียวอะครับ เออ แล้วก็นั่งรอไปเรื่อยนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง กว่าจะเสร็จก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆครับ ก็จะไปซักประวัติตอนสุดท้ายว่า เออ สูงเท่าไหร่ อะไรยังไง เขาก็จะเขียนไว้ อ่า ข้อมูลถูกต้อง แพ้ไหม รู้สึกยังไงบ้าง โอเคไหม ก็ผมก็บอกเขาไปว่า เออ ตอนนี้ก็ อันนี้คือผลข้างเคียงนะครับ side effect นะครับ คือผมรู้สึกหิวข้าวนะครับ ก็ อันนี้คือมันหิว มันหิวจริงๆอ่ะ มันไม่ได้หิวแบบ คือก่อนหน้านี้ผม ผมกินโจ๊กมาแล้วจำได้ไหม เออ มันยังไม่ถึงชั่วโมงเลยผมหิวละนะ คือ คือแบบกินมาผมว่ามันยังย่อยไม่เสร็จเลย มันทำให้หิวอ่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหม แต่ผมรู้สึกหิวอ่ะ เออ แล้วก็อย่างหนึ่งปวดแขนครับ คือตอนไปฉีดอ่ะไม่ปวดหรอก ตอน ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยอัดอยู่เนี่ย ผ่านมาวันหนึ่งแล้วปวดครับ ปวดยังปวดอยู่เลยนะครับ คือมันปวดตรงที่ฉีดอะครับคุณผู้ชม เขาบอกว่าก่อนฉีดเนี่ยให้กินอาหารให้ครบนะครับ ทุกมื้อนะครับ แล้วก็อย่ากินชา อย่ากินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็อย่ากินคาเฟอีนนะครับผม งดออกกำลังกายก่อน ออกก็ได้แต่ว่าออกเบาๆนะครับ พักผ่อนเพียงพอนะครับ ถ้ามีไข้นะครับ ก็ให้เลื่อนไปก่อนนะครับ เลื่อนการฉีดไปก่อนนะ ที่ผมฉีดเสร็จปุ๊บ ผมรู้สึกว่าแขนผมอะมันหนักขึ้นเว้ย มันแบบเหมือนมันยกไม่ค่อยได้อะมันปวดนะครับคุณผู้ชม อันนี้คือผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นกับผมนะ อันนี้คือฉีดจริงๆนะครับ ฉีดซิโนแวคนะครับ ถามว่าจริงๆแล้วอยากฉีดซิโนแวคไหม จริงๆผมอยากฉีดของที่รัฐบาลเขาฉีดมากกว่าไอ้ไซเฟอร์อะไรนั่นนะครับ น่าจะใช่นะ ที่เป็นของเยอรมันนะครับ คือมันป้องกันได้มากกว่าซิโนแวคเลยคุณผู้ชม ซิโนแวคมันเป็นวัคซีนของจีนนะครับ ก็เอ่อมันเป็น inactive virus ก็คือไวรัสที่ไม่สามารถทำอันตรายต่อเราได้แล้วนะครับ คือวัคซีนเนี่ย อ่า นี่คือที่ผมเรียนมา ถ้ามันผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับ วัคซีนเนี่ยมันคือไวรัสอ่อนๆเว้ยคุณผู้ชม จำไว้ว่าวัคซีนอ่ะไม่ใช่ยารักษานะครับ วัคซีนคือยาป้องกันนะครับ การที่เราฉีดไวรัสอ่อนๆเข้าไปในตัวเนี่ย เหมือนสมมติคุณเป็นหวัด จากเชื้อโรคอะไรชนิดหนึ่งนี่แหละ แล้วคุณหายเองอ่ะ คุณจะมีภูมิต้านทานเชื้อโรคนั้นเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฉีดวัคซีนเข้ามานะครับ เขาเลยบอกว่าเออผลข้างเคียงบางคนอาจจะมีอาการไข้ขึ้นนะ ขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันของเรานะครับ ก็เหมือนเราเอาไวรัสเข้าตัวปุ๊บ ถ้าคุณป้องกันได้รักษาได้มันก็โอเคอ่ะ มันจบเลยเว้ยทุกอย่าง ทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ จริงๆอยากฉีดไซเฟอร์ เพราะว่าไซเฟอร์มันป้องกันได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าที่อ่านมานะ ส่วนซิโนแวคอ่ะ เอาผมพูดเข้าข้างวัคซีนหน่อยก็แล้วกัน ป้องกันได้ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆมันเขียนว่า สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบสาม นะครับ ก็เอามากสุดเลย ถือว่าเข้าข้างตัวเองแล้วกันนะ <laughs> ฉีดซิโนแวคมาเนี่ย ป้องกันได้ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอาจจะมีโอกาสติด เอ่ออันอื่นด้วยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันอื่นก็คือพวกสายพันธุ์ใหม่ที่มันกลายพันธุ์อะไรทำนองนี้นะครับน่าจะมีโอกาสติดนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผลกระทบอีกอย่างหนึ่งคือผมผมรู้สึกว่าเหมือนแบบมันตัวสั่นอะคุณผู้ชมตอนฉีดเสร็จแล้วแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ตัวสั่นเพราะกลัวหรืออะไรแต่ผมรู้สึกแบบ มันตัวสั่นแล้วก็แบบเราพูดลำบากอะคุณผู้ชมเหมือนแบบเวลาเราพูดมันจะพูดแล้วมันตีตีขัดขัดปกติคือผมพูดในช่องมันลื่นปลอเลยนะครับอันนี้มันตีตีขัดขัดนะครับก็นี่น่าจะเป็นผลกระทบทั้งหมดนะครับคือปวดแขนหิวข้าวแล้วก็ตัวสั่นพูดตีตีขัดขัดนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาอะไรมากอาจจะหายภายในวันสองวันนี้นะครับเอาเป็นว่าฉีดแล้วตายไหมสรุป ไม่ตายครับผมก็มานั่งลงคลิปให้ผู้ชมอยู่เนี่ยนะครับนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้ามีอะไรอัปเดตผมจะมาแจ้งนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมบ้างนะครับก็ขอบคุณผู้ชมจริงๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามนั่นแหละครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับผู้ใหญ่ที่มาดูคลิปนี้ครั้งแรกก็อย่าบอกว่าช่องผมเป็นช่องเกมนะครับให้ลูกคุณดูก็ได้นะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผม